นี่คือความลับจักรวาล Ultimate Guide ที่เอามาตีแผ่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Chatsshare ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่อง Chatsshare ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่เป็นสายเสกสาย manifestation หรือใครที่ยังรู้สึกว่าทำไม manifest ไม่ได้สักทีคลิปนี้คือคลิปของคุณค่ะ เรามาว่ากันก่อนว่า law of attraction หรือว่า manifestation มันคืออะไรนะคะ จะบอกว่า law of attraction แบบดั้งเดิมเลยอะค่ะ มันมาจากหนังสือเล่มนี้คือ The Secret คือแบบตอนนั้นที่ The Secret มันออกอะค่ะ มันคือปรากฏการณ์ที่แบบทั่วโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย ใช้คำว่าทั่วโลกที่แบบ เฮ้ย มันมีสิ่งนี้อยู่เหรอ เฮ้ย ฮัลโหล แบบ เฮ้ยทำไมสิ่งนี้ไม่ดูมหัศจรรย์ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ The Secret อะค่ะ อันนี้มันคือแบบ 10 กว่าปีที่แล้วเนาะ Secret ก็เลยดังเป็นแบบพลุแตกเป็นปรากฏการณ์ทั่วโลก ทั้งโลกตอนนั้นก็เลยได้รู้จักกับคำว่า law of attraction ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของ The Secret The Secret ก็บอกว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วอะจิตของเราอะเหมือนจินนี่ที่แบบเสกได้ อยากได้อะไรก็คือเสกปิ้ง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 ขึ้นมานึกออกไหมคอนเซปต์ของเขาก็คือให้ ask and believe แล้วก็ receive ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเขาก็จะบอกว่าให้ขอ แล้วก็ให้เชื่อ แล้วก็ให้รับ แต่ในความเป็นจริง เราก็จะบอกว่า ฉันก็ขอแล้วไง ฉันไม่เห็นได้เลย เชื่อแล้วขอเงิน100 ล้าน แล้วก็เชื่อแล้วว่าจะมี100 ล้านไม่เห็นได้เลย100 ล้านไม่เห็นหย่อนลงมาเลย เพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ได้แชทใช้เวลาในการศึกษาเรื่องนี้เกือบ 10 ปี อย่าถามว่าดิฉันหมดเงินไปเท่าไหร่ อายุน้อย100 ล้าน หมายถึงค่าเรียนอะ <laughs> จ่ายค่าเรียนไปเยอะมากๆนะคะ เอาจริงๆเราก็เลยได้แบบคำตอบในแบบระหว่างทางว่าเอออันนู้นนะอันนี้นะอันนู้นนะอันนี้นะแล้วก็ค่อยจับมาผสมรวมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ มันคือประสบการณ์ ความผิดความบ้งความเฮ้ยอันนี้มัน work อันนี้มันไม่ work อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เพราะอะไรทำไมไอคอนเซ็ปต์ที่แบบขอแล้วก็เชื่อแล้วก็รับปิ้งเสกขึ้นมาเป็นยักษ์จินนี่มันถึงไม่ได้ มันมีคอนเซปต์ใหม่ในช่วงแบบปี 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ มันเริ่มมีคนพูดถึง quantum manifestation หรือว่า quantum leap ซึ่ง quantum manifestation หลายคนอาจจะใช้ชื่อต่างๆกันนะ quantum leaping quantum jumping quantum meditation quantum manifestation blah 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 เอาเป็นว่ามันคือคอนเซปต์เดียวกันค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของควอนตัมตืดๆตรงเนี้ยมันก็มาจากควอนตัมฟิสิกส์แหละ ที่บอกว่าโลกที่เราอยู่ตอนเนี้ยมันมีอีกหลายมิติซ้อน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 กันอยู่แบบนับไม่ได้ ใช้คำว่า infinite reality แล้วไอ้มิติที่มันซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่นั่นแหละ เขาเลยบอกว่า มันมีทุกเวอร์ชั่นที่เราต้องการอยู่ในแต่ละมิติ สมมติว่าแชทบอกว่าเนี่ยแชทอยากมี100 ล้าน ถ้าเป็นคอนเซปต์เดิมเขาจะบอกว่า you ก็เสกขึ้นมาปิ้ง100 ล้าน แต่คอนเซปต์ของควอนตัมไม่ต้องแค่เราจูนเข้าไปหาเรียลิตี้นั้นที่มันมี100 ล้านอยู่แล้ว เป็นเราในเวอร์ชั่นที่มี100 ล้าน เพราะว่ามันมีแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเรียลิตี้ที่มันซ้อนกันอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีเราในทุกเวอร์ชันเราแค่ต้องจูนตัวเองเข้าไปให้เราไปตรงเป๊ะกับคลื่นที่เรามี100 ล้านได้ ทีนี้ในการจูนคลื่นเราจะจูนยังไงอะแบบก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องของว่าเฮ้ยแล้วเราจะจูนเข้าไปหาเรียลิตี้นั้นยังไงทำไมไอคอนเซปต์เดิมอะมันไม่ได้ผล ที่คอนเซปต์เดิมมันไม่ได้ผลนะคะ เพราะว่าถ้าทุกคนดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้มันคือภาพภูเขาน้ำแข็ง คือเหมือนเป็นเราที่อยู่ใต้ iceberg ข้างบน iceberg คือสิ่งที่เราแสดงออกข้างนอกนึกออกไหมมันคือแบบความเป็นจริงของเราเรียลิตี้ของเรา แต่ข้างล่างภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ มันมีสารพัดสิ่งเลยนะ มันมีตั้งแต่แบบความเชื่อ core belief feeling ปมในใจสิ่งที่เราได้แบบ save มาตั้งแต่เด็กและอื่นๆ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม manifestation แบบเดิมที่แบบเสกปิ๊งขึ้นมา มันเลยไม่ได้ผล ในขณะที่ quantum manifestation มันเหมือนเราอะค่ะ มีหลายๆ มิติที่มันซ้อนกันอยู่นึกออกปะแล้วเวลาเราอยากได้อะค่ะ เราก็แค่เหมือนกดรีโมทจูนคลื่นนั้นตึ๊ดเข้าไป แต่ไอ้ที่มันยากเนี่ยมันคือการจูนในคลื่นนี่แหละ เรื่องว่ามันมีแบบสมมติเป็นแบบช่องวิทยุช่องโทรทัศน์อะเราอยากได้เราอยากฟังอันเนี้ยเราก็แค่จูนเข้าไปฉันอยากฟัง Green Wave ฉันก็เปิดเข้าไป 106.5 อันนี้รู้เลยว่ายุคไหนนะจ๊ะ หรือว่า <laughs> ฉันอยากดูช่องแบบ 3579 อมรินทร์ทีวี blah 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 ฉันก็แค่กดรีโมท เราต้องทำตัวเราให้เหมือนรีโมทนั้นแหละค่ะ ในการจูนให้เข้ากับรีโมทนั้นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าภาษาที่ใช้ในจักรวาลนี้มันคือภาษาของพลังงาน พลังงานและความถี่ด้วยนะ energy และ frequency มันคือภาษาของ universal มันคือแบบ universal language ที่เบื้องบนหรือแบบอะไรก็ตามอะค่ะ เขาจะสื่อสารกับเราทางพลังงาน พลังงานที่ว่าเนี่ยมันจะมาในรูปแบบของประสาทสัมผัสทั้ง5 feeling ต่างๆ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเข้ามา ถ้าเคยสังเกตเราทุกคนนะคะล้วนผ่านการปิ๊งแว็บนั้นมาแล้ว ช่วงเวลาที่เรา flow มากๆ เช่นตอนที่เราอาบน้ำพอเราอาบน้ำเราก็มีความสุขอีอะอีอะอีอะแล้วอยู่ดีเราก็จะแบบ <gasps> ไอเดียนี้ไอเดียธุรกิจใหม่ นั่นแหละค่ะ คือการที่เราเข้าไป tap การสื่อสาร tap universal language ได้ พอเรา tap อันนั้นได้อะค่ะจักรวาลก็จะสื่อสารกับเราง่ายมาก เพราะเราจะสามารถแบบ get ว่าอะไรที่แบบเขาพยายามจะบอก universal language มันคือความคิดของเรา มันคือ emotion ของเรา มันคือความเชื่อของเรา ซึ่ง 3 อันนี้รวมกันนะคะ thought belief emotion พอมันรวมกันอะมันเลยกลายเป็น energy แล้วก็ frequency ก็คือคลื่นความถี่ เหมือนที่คุณนิโคลัสเทสลาค่ะ นิโคลัสเทสลาบอกไว้ว่า ถ้าเราอยากรู้ความลับของจักรวาล ให้เราคิดเป็นเทอมของ energy frequency แล้วก็ vibration เขาบอกอย่างนี้เลย if you want to find the secret of the universe, think in terms of energy, frequency and vibration นั่นหมายถึงพลังงานความถี่ต่างๆ มันคือ secret of the universe เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ master secret ตรงนี้ได้ ชนะเลย ชนะในทุกๆสถานการณ์ด้วย ทีนี้มาดูก่อนว่า emotional chart ของเรามันเป็นแบบนี้ เวลาที่เรารู้สึกไม่ดี อารมณ์ไม่ดี อารมณ์แบบโอ้หงุดหงิด อารมณ์ลบ ความรู้สึกผิด ความอับอาย ความกลัว ความอยากทั้งหลาย ถ้าสังเกตดูดีๆ มันอยู่ในคลื่นความถี่ที่อยู่ในโซนต่ำ แต่ถ้าเป็นคลื่นแบบคลื่นความสุข คลื่นแบบสงบ peaceful enjoy love โอ้ยรักทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันคือคลื่นความถี่ที่อยู่ในพลังงานที่สูง อันเนี้ยเดี๋ยวชัดมาอธิบาย แต่ชัดอยากให้ทุกคนเห็นภาพก่อนว่าแค่เราคิดอะค่ะ เราก็ส่งพลังงานออกไปแล้ว เราทุกคนคือก้อนพลังงาน เพราะฉะนั้นความคิดของเราความเชื่อของเรา มันคือก้อนพลังงานที่เราส่งออกไปตลอดเวลาเลยนะ เพราะฉะนั้นในทุกๆเสี้ยววินาที ระวังความคิด ระวังอารมณ์ ระวังความเชื่อของคุณ ที่เราจะต้องเจอเยอะๆเลยนะในแบบชีวิตประจำวันของเราคืออารมณ์ค่ะ มันมีอะไรที่พร้อมจะกระทบทดสอบเราตลอดเวลาแบบโอ๊ยเดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวโอ๊ยหงุดหงิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นทำไมมันไม่ไปตามแผนเดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวปี๊ดนั่นแหละคืออารมณ์เสี้ยววินาทีที่คุณส่งออกมา แล้วมันเป็น energy ที่มันส่งออกมาแล้ว เพราะฉะนั้น emotion คือ energy emotion มันคือก้อนพลังงานที่เคลื่อนไหวค่ะ นั่นแปลว่าคุณจะต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ดี การรู้เท่าทันอารมณ์คือสำคัญมากๆ มากๆจริงๆ ในศาสตร์นี้นะคะ ศาสตร์เนี้ยในสาย spiritual หรืออะไรก็ตามในการเดินทางด้านจิตวิญญาณ พลังงานคือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกอย่างคือพลังงาน ความคิดความเชื่ออารมณ์ ความพูดหรืออะไร มันคือพลังงานทั้งหมดเลยนะอย่างที่ฉันบอกไปเราคือก้อนพลังงาน เพราะฉะนั้นมันจะส่งจากข้างในออกไปข้างนอก ความคิดของเราอารมณ์ของเรามันจะส่งต่อไป อารมณ์มันส่งต่อกันได้ ถ้าสมมติว่าเราอารมณ์ไม่ดี แล้วเรากลับบ้านไปด้วยแบบเออไม่ดีวันนี้หงุดหงิดมาก ร้อนมากวุ่นวายมากที่ทำงานอะไรก็ไม่รู้ พอเรากลับบ้านไปอะค่ะ คนที่บ้านจะถามเราเลยนะว่า เป็นอะไร ไม่ดูอารมณ์ไม่ดีเลยลมบ่จอย เป็นอะไร นั่นแหละค่ะ มันคือแบบสาเหตุ เพราะว่าพลังงานมันถึงกันแล้วคนรอบข้างสัมผัสได้ ขนาดคนรอบข้างอะเขายังสัมผัสได้เลยจักรวาลเบื้องบนเขาละเอียดอ่อนกว่านี้เยอะมากๆๆๆๆเพราะฉะนั้นมันเซนส์ได้อยู่แล้ว ทีนี้ มันก็เลยมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มจากความคิดความเชื่อของเราก่อน แล้วมันก็จะมาเป็นความถี่ที่ถูกต้อง พอเรามีความถี่ที่ถูกต้องสามารถเข้าไป tap ภาษาของจักรวาลได้ เขาจะให้ inspire action เรามา ซึ่ง inspire action ตรงเนี้ยค่ะ ชัดหมายถึงแบบอะไรที่เราปิ๊งแวบเข้ามา อะไรที่มันเข้ามาตอน flow flow ว่า เฮ้ยไปทำอันนู้นไปทำอันนี้ทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิ นั่นแหละคือ action ที่เราต้องทำ แล้วพอเราได้ action มาแล้วอะค่ะ มันถึงจะมาเป็นผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการ คือถ้าบอกว่าอยากได้100 ล้านนะคะ อยู่ดีคงไม่มีใครโยนเงิน100 ล้านใส่หัวคุณนึกออกปะปั้ง100 ล้าน สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นจริงแน่ๆ ถ้าใครเกิดขึ้นจริงช่วยมาบอกด้วย <laughs> ว่าทำยังไง มันไม่เกิดแบบนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราอยากได้อะค่ะ มันจะไม่ใช่ขอเราก็เชื่อเราก็รับ แต่มันจะต้องมี action เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ action ที่ว่าเนี่ย มันจะต้องเป็น action ที่มาตอนที่เราแบบ flow อยู่ใน flow ที่ดี อยู่ในพลังงานที่ดี อยู่ในแบบ frequency ที่มันแบบ tap กับภาษาของจักรวาลได้ พอเรา tap กับภาษาของจักรวาลได้อะเราก็จะสามารถรับคำสั่ง เรียกว่ารับ set action มาได้ว่า เฮ้ย you ไปทำอย่างนี้สิ บางทีอะอาจจะแบบ เฮ้ย ปกติไม่เคยไปงานนี้ ไม่เคยไปงานแบบนี้ แต่วันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปจังเลย แล้วพอไปงานนั้นก็อาจจะได้ connection ที่ตามหามาแสนนานแชทมีล่าสุดเลย เป็นซัพพลายเออร์ที่ตามหามาประมาณ 3 ปี 3 ปีเลยนะที่ฉันแบบขวนขวายตามหาซัพพลายเออร์เนี้ย แล้ววันนั้นก็คือแบบอ่ะพี่ก๊อฟไปซื้อของขวัญให้แม่กัน แล้วก็ไปในที่ที่แบบปกติคือที่สถานที่นั้นคือเคยไปอยู่แล้วคือเยาวราชแล้วอยู่ดีเราก็แบบอ่ะอยากเดินเข้าอันเนี้ยก็เข้าไปดูอันนี้กัน เข้าไปดูอันนี้กันโอ๊ยอันนี้อะไรอะตึกใหม่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อันนี้ร้านใหม่เดินเข้าไปเลยค่ะ และดิฉันได้ซัพพลายเออร์จากอันนั้นค่ะ คืองงมากก็แบบ อีผีหามา3 ปีไม่ได้อยู่ดีๆอยากจะได้ก็ได้เลยเหรอ นั่นแหละ มันคือ inspire action เขาจะแบบสื่อสารกับเราในรูปแบบที่เราจะต้องสังเกตดีๆว่าอุ้ยวันนี้เราอยากไปอันนี้ อันนี้อยากทำอันนี้ งานนี้อยากไป อุ้ยเรื่องนี้ดี ไอเดียนี้โอเค เก็บไว้ โอเค หาข้อมูลเพิ่ม อุ้ยธุรกิจ ไอเดียธุรกิจอันนี้ work อะไรอย่างเงี้ย มันจะมาในรูปแบบของการแบบปิ๊งแวบหรือความรู้สึกว่าเออ อันนี้ดีแฮะอุ้ยอันนี้น่าจะดี อันนี้ work หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่เราจะต้องสังเกต เพราะเราอะใช้ชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันเราที่มันแบบวุ่นวายเหลือเกิน ข้อมูลมหาศาล เดี๋ยวคนนั้นเมาส์คนนี้ เดี๋ยวคนนี้เมาส์คนนั้น เดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันแบบวุ่นวือวุ่นวายไปหมดในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอะจะ tap กับข้างบนได้อะมันแทบจะไม่มีเลย มันน้อยแบบน้อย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 มากๆที่เราจะ tap เขาได้ เอาจริงๆ เราอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาสังเกตความรู้สึกพวกนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตั้งแต่วินาทีนี้ไปที่ทุกคนรู้ความลับนี้แล้ว กรุณาสังเกตความคิดความรู้สึกอะไรที่มันแวบแวบแวบเข้ามาค่ะ พวกนั้นแหละถูกตลอดเลย ทีนี้เรามาที่ขั้นตอนแรกค่ะ step by step guide อันดับแรกเลยอะค่ะ ก่อนที่จะ manifest อะไรสักอย่าง เราจะต้องเคลียร์ก่อนว่าเราต้องการอะไร อยากได้อะไร สิ่งที่อยากได้หน้าตาแบบไหน หน้าตาเป็นยังไง ประมาณไหน สมมตินะ อยากได้บ้าน รายละเอียดของบ้านเป็นยังไง เดินเข้าไปแล้วแบบบ้านมีสระว่ายน้ำ บ้านมีลาน มีที่จอดรถกี่คัน มีสนามหญ้าไหม ตัวหน้าตาเป็นยังไง ห้องรับแขกเป็นยังไง ห้องนอนเป็นยังไง สวนหลังบ้านเป็นยังไง คุณจะต้องละเอียดเบอร์นี้ค่ะ ละเอียดแบบทุก detail เลยว่าเข้าไปแล้วอะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันต้องเคลียร์ก่อนว่าต้องการอะไร อยากได้อะไร ถ้าสมมติว่าอยากได้งานใหม่ งานใหม่ ตำแหน่งอะไร ตำแหน่งประมาณไหน C level หรือระดับเมเนหรือระดับ senior มันมีหลายระดับนึกออกปะสวัสดิการเป็นยังไง เงินเดือนที่ได้เป็นยังไง บรรยากาศในที่ทำงานเป็นยังไง มันต้องแบบเคลียร์มากๆ ชัดมากๆ ชัดแบบยิ่งเคลียร์เท่าไหร่ได้ยิ่งดีค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆเข้าสู่การจูนคลื่นความถี่ของเราเข้าสู่ frequency ที่เราต้องการ เราจะต้องมา visualize ค่ะ จินตนาการ เพราะจะบอกว่าภาพที่เกิดขึ้นในหัวกับภาพที่เกิดขึ้นในความเป็นจริงอะมันจะเหมือนกันทุกอย่างเกิดขึ้น2ครั้งเสมอ1ในหัว2ในความเป็นจริง และจะบอกว่า mental power ของเราค่ะ พลังจิตของเราอะมันแข็งแกร่งมากๆนะเขาไปทดลองมาแล้วค่ะ ในนักกีฬาเขาแบ่งนักกีฬาเป็น2กลุ่ม ถ้าชัดจำไม่ผิดเป็นเทนนิส แบ่งเทนนิสออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ซ้อมปกติตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กไปตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตีเข้าไป ซ้อมวิ่งไปวิ่งมาในสนามปกติ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่ไม่ต้องออกแรง แต่ต้องนั่งจินตนาการในหัวว่าซ้อมแบบนี้ตีลูกไปแบบนี้ลูกมาแบบนี้จะมาจะตีอะไรแบบนี้จะ forehand backhand จะกระโดดอะไรจะเสิร์ฟท่าไหนอยู่ในหัวเท่านั้น แล้วเอานักกีฬา2แก๊งมาแข่งกันผลการแข่งขันเป็นยังไงคะ ไม่ต่างเลย คือมันไม่ได้มีความต่างที่เห็นได้ชัดกับคนที่ซ้อมด้วยร่างกายจริงๆ กับคนที่ซ้อมจินตนาการ มันไม่มีความต่างที่แบบ significantly อ่ะเขาก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะ mental ของเราอ่ะความคิดพลังจิต mind power ของเราอ่ะมันทรงพลังมากๆ และยิ่งเราเห็นภาพได้ชัดมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้ว เราเอามา visualize ค่ะ เราต้องเอามานั่งจินตนาการนั่งมโนแล้วว่า บ้านฉันเดินเข้าไปแล้วเป็นแบบนี้ฉันจอดรถตรงนี้ฉันเดินเข้าไปวนผ่านน้ำพุนิดนึงมีน้ำพุหน้าบ้านด้วยเอาสิเดินเข้าไปประตูเป็นแบบนี้ทางซ้ายเป็นโซฟาเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกทางขวาเป็นโซนนี้โซนนี้ visualize เข้าไปค่ะเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยคือจุดที่เราต้องเริ่มหาแบบ reference แล้วว่าเฮ้ยบ้านจะเป็นแบบไหนต้องเริ่มออกแบบสิ่งที่เราอยากได้แล้วหรือถ้าเราจะ manifest เรื่องงานเราก็ต้องนั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยงานของเราอะเราเดินไปทำงานด้วยความรู้สึกแบบไหนฉันแต่งตัวยังไงฉันไปที่โต๊ะในห้องตำแหน่งเขียนว่าอะไรในห้องตกแต่งไว้ยังไงคือเอาให้ชัดเอาให้แบบ detail แบบ detail หรือถ้าใครที่แบบฉันอยากตามหาเนื้อคู่ฉันอยากเสกหลัว ก็เสกกันมาแล้วนักต่อนักนะจ๊ะ ก็ต้องคิดไปเลยว่าอยากได้แบบนี้ สเปคนี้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 ลงให้ชัดลงให้ลึก เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องของการเสกหลัวในคลิปอื่นดีไหมถ้าใครบอกว่าดีกรุณา พิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ได้บอกว่าเอาที่บอกให้ดูว่าควรทำคลิปนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำให้ ก็จะบอกว่าในการเสกเนี่ยดิฉันก็ได้ rare item มาเหมือนกันนะคะ <laughs> ขิงนั่นแหละ แต่มันคือการที่เราอะสร้างความทรงจำใหม่ด้วยการ visualize สมองแยกไม่ออกว่านี่เกิดขึ้นจริงหรือนี่คือเกิดขึ้นจากจินตนาการ เพราะฉะนั้นสร้าง memory ให้เขาใหม่เลยจินตนาการให้แบบให้ชัดครบทุก detail เทคนิคคือใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้เป็นประโยชน์ค่ะ ในการเดินเข้าไปอะได้กลิ่นอะไร สัมผัสอะไร รู้สึกยังไง มองเห็นอะไร ได้ยินอะไร ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ตรงเนี้ยให้มันสมจริงที่สุดเท่าที่มันจะสมจริงได้ ทีนี้พอเรา visualize แล้วค่ะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันสมจริงมาก next step ที่ต้องเปลี่ยนค่ะ คือ surrounding ของคุณค่ะ reference ของคุณ เรามี reference ยังไง สิ่งที่อยู่รอบตัวเราคือยังไง สมมติว่าอยากมีบ้านที่แบบ OR เป็นแบบนี้แบบนี้ เนื้อที่ประมาณ 400 ตารางวา แต่ reference ของเรา โซเชียลของเรายังอยู่กับคอนโด เราก็ยังอยู่คอนโด ทุกคนอยู่ในคอนโด เพื่อนทุกคนวงสังคมทุกคนอยู่ในคอนโด เราจะไม่สามารถเอา reference มาได้จริงๆว่า เฮ้ยบ้านที่มันไร่หนึ่งอ่ะ มัน feel ยังไงอ่ะ มันรู้สึกยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นหาทางทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ไปอยู่ใน reference แบบนั้น ให้ได้ไปแบบสัมผัสบ้านแบบนั้น จะไปบ้านตัวอย่าง จะไปอะไรก็ได้ ไปบ้านตัวอย่างแบบ100 ล้าน เออไปเลย ไปให้เราได้ get ว่า อ๋อ มันเป็น feel แบบนี้ว่ะ feel แบบนี้นะ เดินเข้าไปแล้วกลิ่นประมาณนี้นะ มันจะได้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้น แล้วก็ surrounding ของเราอะค่ะ สมมุตินะ อยากตามหารักแท้ อยากตามหาหลัวหลัว top form มีเป็นเจ้าของธุรกิจ มีขับรถเท่านี้ แต่ชีวิตประจำวันของเรายังแบบอยู่บน BTS ไปกลับด้วย BTS ไม่ได้ เราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่คนแบบนั้นเขาอยู่ด้วยไง คนแบบนั้นเขาอาจจะอยู่ในแบบซีเบเลคลับหรือไป hang out ที่แบบโปโลคลับ เอาเป็นว่าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่ potential อันนั้นอะมันจะอยู่อะค่ะ มันต้องเปลี่ยน surrounding ของเราด้วย เปลี่ยนสภาพแวดล้อมของเราด้วยอะค่ะ ไม่งั้นอะร่องน้ำเดิม ความเชื่อเดิม มันสามารถฉุดเราลงไปง่ายมาก ไม่ว่าเราจะจินตนาการเท่าไหร่ แต่ถ้าสภาพแวดล้อมมันเหมือนเดิม มันไม่เปลี่ยน การที่เราจะหลุดออกมาจากสิ่งเดิมๆอะค่ะ มันยากมากฉันก็เลยบอกว่าคุณก็ต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของคุณด้วย จากที่เคยไปแบบ <laughs> เต้นแอโรบิกหน้าโลตัส อาจจะต้องลงทุนซื้อ member ของแบบฟิตเนสแพงๆสักหนึ่งที่ นึกออกปะเป็นการลงทุนได้ไหมไม่รู้แต่อย่างน้อยอะค่ะ มันเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเราให้แบบไม่เหมือนเดิมแล้วสำคัญนะ visualize แล้วก็เปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของ point of reference อีกอันหนึ่งอะค่ะที่ต้องเตือนเลยคือ social media social media นะจ๊ะ เราไถเขาทุกวันค่ะ เราเห็นเขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นดูด้วยว่าไอดอลของคุณน่ะ คนที่คุณชอบดู คนที่คุณไปตามเขา คนที่คุณชอบเสพอะเขาเป็นระดับไหน เขาเป็นตัวแทนของสิ่งที่คุณอยากได้หรือเปล่า สมมติบอกว่าอยากเป็นผู้หญิงที่แบบเก่ง สวย ดูแพง นิ่งๆ แบบชิลๆ แต่ว่าทุกวันนี้คือนั่งดูคุณแม่พิมรี่พาย พิมรี่พายไม่ชิลนึกออกปะเก่งจริง เป็นเจ้าของธุรกิจ เออเก่ง เป็นแม่ค้าที่เก่งมาก แต่ปากก็แซบไม่มีความชิล ไม่มีความแบบนิ่งๆ เรียบหรู ไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าคนที่เราตามอ่ะ คนที่เราเสพเขาอยู่อะค่ะ เขาเป็นคนแบบไหน มัน match กับสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่า หรือว่าเพื่อนในโซเชียล คนใน IG คนใน Facebook Lemon 8อะไรที่เราไปตามเขา YouTube ที่เราไปตามเขาอะมันใช่ไหมมัน match กับ energy ที่เราอยากได้ไหม เออ โอเคนะ ระวังด้วยนะคะ อีกอันหนึ่งคือ focus on what you want ค่ะ โฟกัสในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น ต้องเตือนเลยเพราะว่าภาษาที่เราพูดกับตัวเองอะค่ะ มันคือสิ่งที่เราบอกกับตัวเอง แล้วจิตใต้สำนึกเราอะเมมเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ปิ๊ง จิตใต้สำนึกเราเหมือนฟองน้ำเขาซับทุกอย่างที่เราพูดหรือที่เราทำหรือที่เรารู้สึกกับตัวเอง และมันจะมีคำว่า away language เวลาที่เราบอกว่าฉันจะไม่เป็นคนจุกจิก ฉันจะไม่ขี้บ่น ฉันจะไม่จุกจิก นั่นแหละ สมองแกจะเมมแค่ว่า ฉันจะเป็นคนจุกจิก ฉันจะขี้บ่นคำว่าไม่ไม่มีผลกับสมอง เพราะฉะนั้นมันจะต้อง reframe สิ่งที่เราพูดใหม่ สิ่งที่เราคิดใหม่ จากที่บอกว่าฉันไม่เป็นคนจุกจิก เปลี่ยนใหม่ เป็นบอกว่าฉันเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ฉันไม่ขี้บ่น ก็จะบอกว่าฉันเป็นคนสบายๆ อีกเหมือนกัน อะไรก็ได้ reframe มัน อย่าใช้คำว่าไม่ no no สมองเราไม่เข้าใจคำว่าไม่นะคะ ไม่อยากกิน แปลว่าอยากกิน เพราะถ้าฉันบอกว่าทุกคนอย่าคิดถึงอควาเรียม ทุกคนภาพอควาเรียมขึ้นมาลอยขึ้นมาแล้วนะ ทุกคนอย่าคิดถึงโดราเอมอน ภาพโดราเอมอนลอย เพราะฉะนั้นสมองไม่เข้าใจคำว่าไม่จริง ๆ อะไรที่เราไม่ต้องการก็อย่า ฉันไม่อยากได้คนเจ้าชู้ นั่นแหละแกดึงคนเจ้าชู้เข้ามาเต็มๆเลยจ้ะแม่ <laughs> ต้องบอกว่าฉันต้องการคนที่รักเดียวใจเดียวผู้ชายของฉันคือคนรักเดียวใจเดียวเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ฉันบอกอย่างนี้จริงๆแล้วฉันก็ได้แบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการนะคะ ตัดคำว่าไม่ออกจากสารระบบค่ะ สมองไม่ get และหลังจากที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้วนะคะ visualize ก็แล้ว เชื่อก็แล้ว แบบ away language ก็ไม่มีแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือ normalize ค่ะ ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ ปกติแบบ ก็ผู้ชายรักเดียวใจเดียวก็คือปกติมนุษย์ปะแก แบบโอ๊ยปกติ ไม่ใช่แบบโอ๊ยแกคนนี้เขาไม่นอกใจฉันตื่นเต้น ไม่ได้ทำให้มันเป็นปกติซะ อะไรที่มันดูแบบแปลกประหลาดในชีวิตตอนนี้ก็ทำให้มันดูแบบปกติ เหมือนแบบว่าอยากนั่ง business class อยากนั่ง first class แล้วพอแบบได้นั่งแล้วก็จะแบบมีลายการ์ตูนโอ๊ยแก business อะไรอะเราก็ต้องแบบ business class หรอ ปกติอะค่ะ ชิวๆสะบัดบ๊อบใส่หนึ่งทีทำทุกอย่างให้มันเป็นปกติค่ะ เพราะถ้าเราทำให้มันเป็นปกติได้ในความรู้สึกเราอะค่ะ มันคือการที่เราอะ set standard raise bar ขึ้นมาแล้วว่าปกติคือเท่านี้นะจ๊ะ เธอจะลงมาแบบ below bar ไม่ได้นะจ๊ะ เธอต้อง above bar เท่านั้น set bar ให้เรียบร้อยนะคะ พอมันเป็นปกติแล้วอะค่ะ มันก็จะแบบชิล เพราะอย่าลืมว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราเชื่อ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นปกติอะปกติปกติปกติอะมันคืออะไรที่เราได้มาแบบง่ายๆ สบายๆ เขาก็จะส่งอะไรแบบนั้นนะคะมาให้เรื่อยๆ เราก็จะได้อะไรแบบที่มันเป็นปกติของเราอะอยู่เรื่อยๆ มาเนืองๆแบบชิลๆ แต่ประเด็นคือเราต้องทำข้างในอะ fulfill ก่อน ข้างในจะต้องแบบเชื่อ แล้วก็เป็นอย่างที่เราเชื่อจริงๆนะคะ นี่จะบอกว่ากฎของการ manifest ให้อยู่แบบสบายๆค่ะทำอะไรก็ได้แบบสบายๆ ปล่อยวางในผลนะอย่าไปแบบยึดติดกับว่าแบบฉันจะต้องได้อันนี้ ฉันจะต้องได้อันนี้เท่านั้น ฉันจะต้องได้ผู้ชายคนนี้เท่านั้น ไม่ได้ เราจะต้องแบบอ๋ออยากได้ผู้ชายประมาณนี้checklist 100ข้อ แล้วก็ ปล่อยให้มันแบบสบายๆ ชิลๆ แล้วก็หันมาทำการบ้านกับตัวเอง อย่าไปบอกว่าไม่ชีวิตฉันจะต้องการแค่มาริโอเมาเลอร์เท่านั้น ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ไงแกมาริโอเขามีเจ้าของแล้วนึกออกปะแต่มันอาจจะมีคนที่ดีกว่าโอก็ได้ ใครจะไปรู้เธออาจจะได้ของดีกว่าโอนะ คือโอเคโอก็ดีมากๆแล้ว แต่ว่าเราแบบอย่าไปยึดติดอะค่ะ เพราะพอเรายึดติดปุ๊บอะมันจะเป็นแบบ force ให้เราต้องทำเราจะต้องแบบบังคับ เราจะโดนบีบ แล้วพอเราโดนบีบอะค่ะ พลังงานเราร่วงแล้ว พอมันเป็นอะไรที่ใจไม่ได้แบบสบายๆชิลๆอะค่ะ พลังงานมันจะร่วงเพราะมันโดนกดดันอะ feel เหมือนตอนที่เราทำงานแบบชิลๆกับทำงานในภาวะความกดดันนะคะ ถ้าเรากดดันอะบางทีอะงานมันไม่ได้ออกมาดีเท่าไหร่ด้วยซ้ำมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันแต่ feeling มันโคตรต่างกันเลย เพราะฉะนั้นไปแบบสบายๆ easy easy นะจ๊ะ ไม่ต้องไปแบบต่อสู้เยอะ easy easy ไปจ้ะ เอาล่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือ Guide to Manifestation อธิบายละเอียดมากๆแล้ว ใครที่มีข้อสงสัยหรือยังไงก็พิมพ์คำถามไว้ หรือว่าใครที่แบบ เฮ้ย ฉันเสกสำเร็จแล้วจะเอามาขิงเพื่อนในคอมเมนต์ก็เรียนเชิญนะคะ หรือว่าใครที่มีประสบการณ์อยากแชร์ ก็แชร์กันมาได้เลยค่ะสำหรับแชทก็คือจะบอกว่าชีวิตที่มีทุกวันนี้ก็คือ master เรื่องนี้มากๆ กับการ manifestation เพราะฉะนั้นแชทสรุปมาให้แล้ว สรุปแบบสรุปในสรุปกับเส้นทางเกือบเกือบ10 ปี เงินหลักล้านที่ลงไปเนี่ย ทุกคนไม่ต้องไปเสียตังค์เอาตรงนี้ไปใช้ได้จริงๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตในฝันที่ตัวเองต้องการได้สำเร็จนะคะ ขอให้ทุกคนชีวิตดีๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ